พุทธภาวะ โดย ไชย ณ พล จัดทำโดย มูลนิธิอุทยานธรรม คืนยศและเสื่อมยศให้กับหมู่คณะ เหล่าธรรมชน ยศตำแหน่งเกิดมาจากความต้องการใช้ให้ทำงาน เมื่อต้องการให้ทำงานให้ หมู่คณะจึงเอายศตำแหน่งมาครอบมอบให้ ผู้แบกยศตำแหน่ง ย่อมมีภาระรับผิดชอบตามยศตำแหน่ง ยศตำแหน่งจึงมิใช่ของโก้ แต่ยศตำแหน่ง คือสัญลักษณ์ของทาสผู้ถูกใช้งานเพื่อหมู่ ความเสื่อมยศ คือความสิ้นภาระทาส หมดเวรหมดกรรม ความเสื่อมยศ จึงเป็นอิสรภาพประการหนึ่ง แต่หากใจใดไปเสพติดยศ จนหลงว่ายศเป็นตน ตนมียศ จนเมา ยามสิ้นสุดภาระทาสที่เคยชิน ก็จะรู้สึกสูญเสีย คนเช่นนี้ ย่อมวิ่งไปหายศตำแหน่งใหม่อีก มอ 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 เมื่อมุ่งเข้าพุทธภาวะโดยลำดับ จงเห็นความธรรมดาของความมียศตำแหน่ง และความเสื่อมยศตำแหน่ง แล้วคืนยศตำแหน่งและความไร้ยศตำแหน่งให้หมู่คณะเสีย หากจำเป็นต้องทำงานโดยธรรม จึงยอมรับยศตำแหน่งโดยธรรม เมื่อใดต้องการอิสรภาพ ก็มอบยศตำแหน่งคืนให้หมู่คณะเสมอ ใจก็จะเป็นอิสระ ขี่ยศตำแหน่งเหมือนขี่กระดานโต้คลื่นในสมุทร เมื่อขึ้นฝั่ง ก็ไม่ต้องขี่ให้เกะกะอีกต่อไป